Vlog E P นี้จะพาทุกคนไปตามรอยที่มาของผ้าไหมยกดอกที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูนครับ
นี้เราอยู่กันที่จังหวัด
ละปูน
ค่ะจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวกับอำเภอทุ่งหัวช้างค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้อยู่กับพี่เอแล้วก็น้องอายนะคะ จะพาไปรู้จักกับเรื่องของผ้าไหมค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยทุ่งหัวช้างนะคะ ก็เป็นหนึ่งในแปดอำเภอในจังหวัดลำพูนด้วย และทุกอำเภอค่ะพี่เอมีแต่ของที่ขึ้นชื่อนะคะ เยอะแยะมากมายเลยที่จังหวัดลำพูน
ใช่แล้ว ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะเนื่อในเมื่อเราอยู่กันที่ทุ่งหัวช้างแล้วเนาะ
ค่ะ
เราก็อยากจะพาไป เรียนรู้นะคะ ไปดูเรื่องของผ้าไหมค่ะ
อืม
เป็นของขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างของจังหวัดลำพูนนะคะ
ขายได้เป็นแสนเลยนะ
นี่แหละน่าตกใจมากแล้วก็อยากรู้มากๆนี่เป็นแสนเนี่ยเป็นยังไงนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าวันนี้เราจะพาไปที่กลุ่มไหนยังไงนะคะ
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่จังหวัดลำพูนมีหลายกลุ่มมากๆเลย กลุ่มเรื่องของการเพาะการทอผ้าไหมค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะไปกลุ่มไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะปั๊บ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 
ว่าที่เนี่ยต้องไปคุยกับแม่เย็น แต่ว่า
ค่ะอืม
ไม่รู้ว่าแม่เย็นอยู่ตรงไหนเนาะ
ไหมพี่เอ๋
เออ น่าจะใช่ไปดูปะ
ใช่ไหม น่าจะเป็นตรงนี้ไหมพี่เอ๋
อ๋อ น่าจะใช่
นี่ไงชวลิตไหมไทยเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าเพราะวันนี้เราจะมาหาแม่เย็นค่ะมาดูว่าแม่เย็นอยู่ไหมนะคะ
ค่ะ แม่เย็นเจ้า
ก่อนจะเป็นชวลิตไหมไทยที่หลายคนรู้จักทุกเส้นใยล้วนเริ่มจากหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าแม่เย็มหรือนางสุภัตราบุญมา หญิงชาวบ้านจากสันดอนฮอม ผู้มีเพียงที่ทอผ้าและใจที่ไม่ยอมแพ้ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้จดทะเบียนแบรนด์ชวลิตไหมไทย จากกลุ่มเล็กๆวันนั้นในวันนี้มีช่างทอกว่า สี่สิบ คน ทุกคนคือคนในชุมชนเดียวกันที่รักและซื่อตรงต่ออาชีพ คุณค่าไม่ได้ถูกวัดด้วยเงิน แต่มันคือคุณค่าของคนที่ตั้งใจใช้สองมือ รักษาวิถีชีวิตทอผ้าดั้งเดิม
เริ่มมาตั้งแต่มันน้อยๆจนประสบความสำเร็จบัดเดี๋ยวนี้ก็คือเราก็มีลูกค้าเปิ้น
อืม
ก็สั่งซื้ออยู่เรื่อยๆเพราะว่าของเขาเนี่ยจะเน้นตังคุณภาพ
เจ้า
แล้วก็ลวดลายแต่ลวดลายที่บ่เหมือนไผเราจะเป็นเอกลักษณ์ของเราที่บ่เหมือนไผเราจะมีลายพิกุลดั้งเดิมของเราติดติดตัวผ้าอยู่ทุกลายแต่
อืม
ถึงแม้ว่าลายอันใดจะใหญ่ที่สุดเราก็ต้องใส่ด้วยลายพิกุลของเราไปทุกลายเลยจะอย่างน้อยก็มีดอกน้อยๆอยู่ในเนี่ยอยู่ในผืนผ้าเนี่ยค่ะ
ว่า เป็น
เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของลายของชวลิตไหมไทยอะค่ะ
อืมหันเป็นป้ายของพระราชินีตัวเอง
เจ้า
อันนี้คือทางที่นี่
ทำที่นี่อะเจ้าต่อที่นี่อะค่ะอันนี้มันจะเป็นแยกเกสรค่ะนี่นะเป็นผ้าแยกเกสร
แยกเกสร
เจ้าอันเป็นผ้าแยกกาบ
อืม ถ้าเกิดขายนี่คือขายเป็นอะไรเจ้า
อันนี้ถ้าเราขายที่นี่ในโรงโทนี่ก็จะประมาณสามหมื่นห้า
โอ้งามขนาดเลยเนาะ
เจ้า
ไหมมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเลยเจ้าตอนมาเมินละ รู้สึกดีใจเจ้าภูมิใจได้ที่ได้ ส่งเข้าไปให้สมเด็จเพิ่นได้ใส่เจ้า ก็ มีความรู้สึกยินดีเนี่ยค่ะที่ได้สืบสานวัฒนธรรมเอาไว้เนาะเป็นผ้าไหมลำพูนเนี่ยเจ้า
เอาละค่ะวันนี้นะคะโอ้โหได้รู้หลายอย่างเลยนะคะ รวมถึงลายผ้าไหมด้วยเนาะเราได้ไปดูกระบวนการผลิตด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นมีลายเฉพาะของชาวลิตไหมไทยด้วยนะคะคุณแม่เย็นเนี่ยพาไปรู้จักครบเลยค่ะวันนี้
วันนี้ก็ได้ชมผ้าไหมสวยงามมากมายเลย เราอยากได้กลับไปติดไม้ติดมือไปด้วย
ค่ะ ถูกต้อง และที่สำคัญพี่เอ๋คุ้มราคานะ
ใช
ใครที่คิดว่าราคาผ้าไหมแพงนะคะลองมาดูกันก่อนได้นะคะลองมาดูวิธีกระบวนการทำค่ะเพราะว่าแต่ละกระบวนการเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาเนาะแล้วต้องใช้ความพิถีพิถันแบบเยอะมากๆเลยแต่ค่ะสรุปว่าคุ้มค่าแน่นอนถ้าใครอยากมีผ้าไหมนะคะไว้ใช้สักชุดหนึ่งอะก็ก็ได้เหมือนกันนะคะซึ่งคุณแม่ได้บอกไปว่าสามารถติดตามหรือว่าสั่งซื้อต่างๆได้ทางออนไลน์ด้วยง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกเอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่เย็นมากๆเลยที่โอ้โหให้ความรู้เยอะเลยแล้วก็พาไปดูอะไรหลายอย่างเลยค่ะขอบคุณค่ะ
่ ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่มาเยี่ยมชมค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วแม่มีมีสักผืนสองผืนไหมคะให้แบบว่าเป็นที่ระลึกเอ้า
<laughs>
ลำพูนนอกจากจะมีผ้าไหมยังมีลำไยด้วยนะคะ
ว่าแล้วเด็ดสักหน่อย
ไม่ได้ เราต้องไปตรงนู้นก่อน
ปะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่จะพาทุกคนมารู้จักกับผ้าไหมไทยกันกับเป็นศูนย์การเรียนรู้ค่ะศูนย์เรียนรู้ปาริชาติไหมไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตามไปเลยค่ะ
Come on baby.
ปาริชาติไหมไทย ผ้าไหมที่มีหัวใจของคนทั้งชุมชน จุดเริ่มต้นของปาริชาติไหมไทยไม่ได้มาจากโรงงาน แต่มาจากบ้านไม้หลังหนึ่งในทุ่งหัวช้าง ที่หญิงคนหนึ่งเริ่มต้นทอผ้าด้วยกี่ไม้เก่าและความศรัทธาใหม่ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เธอทอผืนแรกขึ้นด้วยมือ ตั้งใจเก็บรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ใกล้จะหายไป และไม่นานความตั้งใจนั้นกลายเป็นพลังดึงดูดจากบ้านสู่ชุมชน จากคนเดียวสู่เครือข่ายช่างทอมากกว่า สองร้อย คน จากกี่หน้าบ้านสู่ห้องเรียนรู้และเวทีระดับประเทศ
วันนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กับกลุ่มของปริชาตินะคะ
ปีชื่ออย่างเจ้า
เออขออีก
เอ่อชื่อแพรวค่ะ จะมีเป็นทั้งผ้าฝ้ายผ้าไหมแต่จะเป็นยกดอกทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ค่ะ
จากการที่เราต่อเราดูการทอผ้าในโรงทอแล้วก็คือ
เจ้า
มันจะมีการสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ การตรวจผ้าหรือว่าความเรียบร้อยของผ้าไหมออกมา
อืม
ค่ะ
เจ้า
ก่อนที่ว่าจะนำส่งลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคที่ชอบผ้าไหมอะค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรา
เจ้า
เชิญทางนี้เลยอะค่ะ
ไปดูเนาะ ค่ะ
นี่ค่ะนี่คือสถานี
อืม
ห้องตรวจผ้ามันก็จะ
แม่ จื่อหน่อยตาแสนเจ้า
เจ้า
เจ้าเป็นแผนก คิว ซี ตรวจผ้า มันจะมีสองคนมีน้องแพรวกับพี่แม่หน่อยเนี่ยค่ะ
อ๋อ เจ้
ค่ะ
เจ้า
า
ทำมานานหรือยังคะ
อ๋อ อยู่นี่ได้สิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ้า
<laughs> อยู่โรงงานเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วอันนี้การ คิว ซี เนี่ยเนี่ยต้องมีขั้นตอนในอย่างบ้างเจ้า
อ๋อ ตอนแรกคือดูผ้า ว่ามีความ เรียบร้อยก่อยอะค่ะ
ค่ะ
ริมงามก่อ คือผ้านี่ทอสม่ำเสมอก่อยอะค่ะ
อืม ค่ะ
มีรอยก่อ แล้วก็มีมันจะมีตัวหนอนก่อ
อืม
ตัวหนอนคืออย่างแม่
หรือว่า คะตัวหนอนคือเวลาเราตอ
ตัวหนอนคือ
คือดึงเส้นมาเสมอกันเนี่ยค่ะ
เจ้า
ทำให้ย่นแล้วก็จะเป็นปม
อืม
อืม
เจ้า แต่อันนี้ก็คือเรียบร้อยดีอะค่ะ
เป็นอันนี้คือวิธีการตรวจก็คืออย่างนี้เลยใช่ไหมคะแม่อืม
ค่ะค่ะ เจ้า
ถ้าเกิดมาบ่เรียบร้อยนี่ย่าจะได้ต่อเจ้า
อืม
คือเราก็จะโดนโดนหักอย่างตามระเบียบค่ะ
โอ้ ก็ต้องไป
อ๋อ
ย่าใหม่
เจ้า
โอ
ค่ะโอ้
้
ตามระเบียบค่ะ
ต้อง ใหม่ทั้งผืนเลยเหรอแม่
<laughs> เจ้า
<laughs> ว้าว
ถ้ามีความเรียบร้อยทั้งผืนเราก็จ่ายเต็มนะคะ
อืม
เจ้า
อืม
ถ้าถ้ามัน มันมีมีผิดปกติแล้วก็ตามเกณฑ์ของเขาอะค่ะ
ค่ะ
ก็แสดงว่ากว่าจะออกมาได้แต่ละผืนนี่ต้องแบบผ่าน
เจ้ามันยาก
อืม
คุณภาพเยอะมากๆค่ะ
เจ้าเจ้า เจ้า
อ๋อ
อ๋อ อันนี้เป็นลาย
เหรอคะ
โอ้ นี่ค่ะจะอยู่บนผ้า เดือนเดือนกว่าเลย
เดือนหนึ่งได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
ใช่
โหเก่งมากๆเลย
สวยด้วยนะสวยมากเลยอะ
<laughs> อลังการมาก ค่ะ
ว่าประเดี๋ยวนี้ก็คือวัยรุ่นก็สามารถเข้าถึงในการใช้ในการนุ่งผ้าอย่างนี้ได้นะคะ ก็คือ ก็บ่ล้าสมัยแล้วนะคะประเดี๋ยว มาดีไซน์เป็นแบบความต้องการของเราได้อะค่ะปริชาติไหมไทยก็เป็นแหล่งทอผ้าที่มีคุณภาพนะคะ ฉะนั้นก็ มาแวะแอวกันได้นะคะที่ Facebook ก็จะเป็นปริชาติไทยซิลนี่แหละค่ะ ก็ถ้าจะทื่อดีก็มาแวะแอลที่นี่ได้ดีกว่านะคะ เพราะว่าจะสามารถเลือกชม ผ้าที่เราสนใจได้มากกว่าแบบเราสามารถสัมผัสได้ว่ามันเป็นผ้าไหมที่มีคุณค่า
แต่ปัจจุบันกลุ่มวัยรุ่นและคนวัยทำงานก็นิยมสวมใส่ผ้าไทยมากขึ้น ทั้งในการไปวัด ทำบุญ เที่ยวเมืองเก่า หรืองานมงคลต่างๆ ผ้าไทยจึงไม่ใช่ของโบราณ หรือเป็นเพียงเครื่องแต่งกายของผู้สูงวัยอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึง และปรับใช้ได้อย่างอิสระและสร้างสรรค์
อยากให้ลองเปิดใจครับมามาลองใช้ผ้าไทยดูก็ เอาไปตัดเย็บเป็นเอ่อเป็นกระโปรงเป็นเสื้อบางบางคนก็จะทำเป็นเสื้อแบบเสื้อแบบเสื้อแบบสมัยใหม่หน่อยอย่างเงี้ยเป็นกางเกงหน่อยอะไรกางเกงแบบสมัยใหม่หน่อยก็มีครับ
ค่ะ
ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะเจ้ามาใส่ผ้าไทยกัน ก็ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะเจ้า จะมีหลากหลายหลายแบบหลายสไตล์เลยนะเจ้า เอามา mix and match ได้นะเจ้า
ค่ะถ้าทุกคนดูมาถึงตอนนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับผ้าไหมไทย
ค่ะ
หรือว่าผ้าไหมยกดอกของจังหวัดลำพูนค่ะ
ค่ะ
วันนี้ไปแล้วนะคะ
ค่ะบ๊ายบายลำพู
บ๊ายบายลำพูน
น